โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เพชรอย่างให้คุ้มค่ากันกิจกรรมเอาของคืนมาแล้วนะครับแล้วก็ดิสกิล190 อันก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเล่นคลิปก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผมไปดูกันเลยนะฮะเกริ่นก่อนเลยแล้วกันกิจกรรมเนี่ยรีวิวไปแล้วนะฮะก็ สิ่งที่เข้ามานะครับใหม่ๆเลยก็จะมีนี่ครับ นี่เลยนะครับดิสกิลนะครับ เป้าหมายของเราก็คือดิสกิลอยู่แล้วนะครับ190 ชิ้นนะฮะสามารถสุ่มหากรอบสีทองได้ด้วยนะครับตรงนี้ ก็ต้องใช้เพชร 10,000 คราวนี้เนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการเพชรยังไงนะครับให้ได้วันละ 10,000 นะครับ3วัน 30,000 กรณีคนที่มีเพชรเยอะๆ แต่ถ้าคนที่มีเพชรน้อยๆเนี่ยก็บริหารจัดการแล้วกัน ต่อให้เราได้แค่ 10,000 นะครับใน3วันก็ยังได้190 ชิ้นนะถือว่าดีถ้าเกิดว่าใครทำได้3วันเนี่ยก็จะได้500กว่าชิ้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มค่านะครับคราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับใช้เพชรตรงไหนดีนะครับให้มันคุ้มค่านะ โดยกิจกรรมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3วันนะก็เราก็แบ่งเอาก็ได้นะครับวันละ 10,000 10,000 10,000 ใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาจุดที่มันใช้เพชรแล้วคุ้มค่าหน่อยนะครับจุดแรกเลยก็คือกาชานะครับหลายๆคนก็คงจะดูเรื่องกาชากันก่อนนะครับอย่างกาชาเนี่ยเราลงแค่ 10,000 นะครับวันแรกนะครับ ก็สามารถที่จะไปรับดิสกิล190 ชิ้นได้แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนที่1วันนี้อาจจะไม่ถูกใจนะครับวันถัดไปเราก็รอตัวโปเกมอนที่เราต้องการวันที่3วันที่2ไม่ถูกใจก็รอวันที่3อะไรเงี้ยครับใน3วัน มันจะต้องมีสักตัวแหละที่เราถูกใจที่เราจะต้องใช้เพชร 10,000 นะครับก็จะเป็นการใช้เพชร 10,000 นะครับใน3วันวันไหนก็ได้นะครับก็จะได้ดิสกิลไปเลยวันละ190 ชิ้นโอเคไหมครับถ้าคุณใช้3วัน 30,000 เพชรคุณก็ได้500กว่าโอเคไหม ถ้าเราบริหารจัดการเพชรได้ดีเนี่ยใน3วันเนี่ยเราก็จะได้ดิสกิลเลยราวๆอยู่500กว่านะก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้จะเป็นในส่วนแรกนะครับในส่วนที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ อิงกิจกรรมนิดนึงนะครับอิงกิจกรรมนิดนึงก็จะมีกิจกรรมใช้เพชรในคอสมาตรงนี้นะครับก็มันกด100ครั้ง 4,500 ใช่ไหมครับแล้วกดสัก2ครั้งแล้วก็30ครั้งครั้งหนึ่งมันก็จะได้ 10,000 เพชรเหมือนกันอันนี้นะครับถามว่าพอเราใช้ 10,000 เพชรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ดิสกิลเลยนะครับ190 ชิ้น ต่อ1วันถูกไหมฮะคราวนี้เนี่ยนะครับไอตัวในส่วนของกิจกรรมสุดเทพเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมตามด้านขวาด้วยก็เป็นพวกในคอสมาเมกาอุปกรณ์เครื่องประดับ ทองคำต่างๆนะครับประดับเซตโฮทันเดอร์อะไรเงี้ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงนะฮะก็มีการจัดอันดับนะครับเราจะได้รับในส่วนของชิ้นส่วนในการทำเมกาในคอสมาด้วยแล้วก็มันจะสืบเนื่องไปกับกิจตรงนี้นะครับเราจะได้รับในส่วนของชิปในคอสมาด้วยถ้าเกิดว่าเราทำการใช้เพชรแล้วติดอันดับอะไรประมาณนี้ครับกากสุดเลยอันดับ10นะครับที่75นะครับผมตัวนี้นะ75ชิ้นก็ถือว่าโอเคนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของจุดที่2ที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการใช้เพชรได้นะครับใน3วันนะตรงนี้ ในส่วนที่3เนี่ยถ้าเราจะใช้เพชรเนี่ยก็อ้างอิงกิจกรรมเหมือนกันก็จะมีกิจเอาของคืนนะฮะ ตรงไหนเนี่ยใช้เพชรได้คุ้มใช่ไหมก็จะมีในส่วนของการใช้เพชรแลกมอนตรงนี้นะครับ 5,000 ถ้าเกิดใครที่ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ว่าอยากจะได้โปเกมอนพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เพชร 5,000 มาแลกได้นะครับผม2ตัว 10,000 อะไรประมาณนี้หรือจะเป็นชิ้นส่วนนะครับพวกสติกเกอร์ master ก็ได้นะครับเราก็บริหารจัดการเอาวันนี้ 10,000 พรุ่งนี้อีก 10,000 ถูกไหมครับจริงๆมันใช้เพชรมากกว่านี้ถูกไหมฮะ มันใช้เพชรเกิน 10,000 อยู่แล้วในการแลกอย่างสมมติเราจะแลกในส่วนของชิป พวกการ์ดหลอดเงี้ยเราใช้เพชรนะครับ สูงสุดเนี่ยหลายหมื่นเลยนะ ก็สามารถบริหารจัดการเพชรเอานะครับ3วันวันละ 10,000 ก็จะได้รับดิสกิลวันละ190 3วันก็500เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะอย่าซื้อครั้งเดียวนะฮะให้เราแบ่งนะครับวันละ 10,000 10,000 10,000 3วันถ้าเกิดว่าใครจะมาใช้เพชรในกิจกรรมเอาของคืนนะฮะ ใช้แค่วันละ 10,000 10,000 10,000 อันนี้ผมย้ำนะฮะอย่าทุ่มซื้อทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเสียดายของนะครับ แทนที่เราจะได้ดิสกิลวันละ190เราจะได้แค่ครั้งเดียวถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยแบ่งนะวันละ 10,000 10,000 นะครับยังไงใน3วันคุณซื้อของครบเนี่ยคุณจะได้ดิสกิล500กว่าชิ้นอยู่แล้วนะฮะเนี่ยพวกเนี้ย นี่พูดถึงสติกเกอร์นะถ้าเกิดเราไม่เอาโปเกมอนใช่ไหมฮะเนี่ยเราพวกเฉดชิ้นส่วนไอเทมต่างๆนี่ผมข้ามไปเลยไม่ต้องนะฮะ นะครับตรงนี้ข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆนะฮะ ถ้าไม่อยากสนใจพวกของนี้ก็ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายเนี่ยอย่าลืมแลกบัตรจับระดับสูงไว้นะวันสุดท้ายนะครับเหลือเศษเพชรนิดๆหน่อยๆแล้วก็แลกทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้นะอย่าลืมมาทำนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนผมมองว่าโปเกมอนเนี่ยคงไม่ค่อยมีใครมาแลกนะฮะผมคิดว่าน่าจะแลกพวกเฉดชิ้นส่วนโปเกมอนหายากหรือสติกเกอร์ร่าง Master Resonance กันซะมากกว่าแต่อย่าลืมเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือวันละ 10,000 นะอย่าใช้เกินนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยนะครับอ๋อใช่อีกเรื่องนึงนะครับอันเนี้ยนะครับถ้าเกิดใครเล่นทีมผีต้องแลกไว้นะฮะ นี่มันจะเป็นหยกนี่เห็นไหมครับอันเนี้ยถ้าเกิดเราใช้วันแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ตก 6,000 ใช่ไหมครับ เราก็ไปหากิจกรรมอีก 4,000 ใช้ซึ่งกิจกรรมอีก 4,000 เนี่ยมันจะไปสืบเนื่องกับกิจป้ายการต่อสู้เราสามารถนะครับซื้อไอ้เจ้าอุปกรณ์เปลี่ยนร่างกิราติน่าเมื่อกี้ 6,000 ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาซื้อป้ายอีก 4,000 นะครับมันก็จะครบ 10,000 พอดีแล้วพรุ่งนี้เราก็มาซื้อป้ายต่ออีก 10,000 นะครับเราก็จะได้ในส่วนดิสกิล2วันนะครับถ้าเกิดเรามีเพชรเหลือพอเราก็ไปซื้อต่อวันที่3ได้อะไรประมาณนี้ นะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของส่วนที่4นะครับป้ายการต่อสู้นะครับที่ผมแนะนำว่าในส่วนนี้ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ในการกดเพชรเนี่ยนะฮะ เลเวล50เนี่ยจะใช้เพชรอยู่ด้วยราวๆ10,000นะฮะผม เลเวล100เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแบ่งนะครับวันละ100โอเคไหมวันแรก100วันแรก 10,000 วันที่2 10,000นะฮะก็จะตกที่เท่าไหร่ 20,000 เพชรดิสกิลก็380นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็บริหารจัดการแล้วกันเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือวันละ 10,000 นะ <laughs> อย่าใช้เกินนะครับผมวันละ 10,000 ก็พอนะครับผมของนะครับในเกมนะครับกิจกรรม3วันนี้นะครับมีแต่สิ่งที่เราอยากจะได้กันนะครับหนึ่งเลยก็คือดูเพชรก่อนนะฮะมีพอไหมเพชรเท่าไหนเท่านั้นมี10,000ก็เอาแค่10,000แล้วก็ดูจุดที่มันสำคัญที่สุดสำหรับ ID เรานะครับไม่ว่าจะเป็นสุ่มกาชา อยากสุ่มไหมนะครับผม ในคอสมาอยากสุ่มไหมนะครับ แล้วก็เอาของคืนอยากเล่นไหมนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆมันเป็นการใช้เพชรทั้งนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยป้ายต่อสู้เนี่ยต้องทำแน่นอนนะฮะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับผม มีแค่4กิจกรรมนั่นแหละที่ผมมองว่าใช้เพชรแล้วมันคุ้มค่านอกเหนือจากการที่เราใช้แล้วได้ดิสกิลใช่ไหมฮะ190 ชิ้นเนี่ยมันจะมีของที่มันสะท้อนกลับมาด้วยนะครับอย่างนี้มันก็จะมีของสะท้อนกลับมาถูกไหมฮะอันนี้ก็จะมีของสะท้อนกลับมาซึ่งนะครับของค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หนังสือการ์ดอนเนี่ย50อัพเลเวล50ได้80เลเวล100ได้160ถูกไหมฮะสายฟรีก็ได้ไปแล้ว240ถูกไหมฮะ สรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าเป็นในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คือผมเองอ่ะ ถ้าเกิดเป็น ID เริ่มต้นนะครับผมจะทำกิลาติน่าก่อน 6,000 ถูกไหมฮะ ผมทำกิลาติน่าตรงนี้ 6,000 แล้วผมก็จะมากดป้ายตรงนี้ 4,000 ในวันแรกนะ หรือนะครับถ้าเกิดใครมีกิลาติน่าแล้วเนาะอันนี้ step 2นะครับก็คือให้กดพาร์ทเลยดีกว่านะครับ 10,000 เพชร2วันโอเคไหมส่วนวันที่3เนี่ยนะครับเล่นอะไรดีนะครับวันที่3เนี่ยก็ไปสุ่มกาชาก็ได้นะครับผมหรือจะเล่นกิจในคอสมาก็ได้แต่ว่ากิจในคอสมามันค่อนข้างเกลือนิดนึงนะครับผมอ่ะโอเค ที่ส่วนตัวผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเรียงระดับตามสำคัญนะครับผมให้ป้ายการต่อสู้อันดับ1นะครับผมกิจกรรมเอาของคืนอันดับ2นะฮะสุ่มกาชาอันดับ3นะครับแล้วก็ โปเกมอนสุดเทพในคอสมาผมให้เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นนะครับนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ